พบกับผมสิงห์หนุ่มตะลอนทัวร์นะครับ งานนี้มาเจอกันในงานอากีเทคนิก้าและฮอติเอเชียครับมันเป็นการย่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีชั้นนำของโลกจาก ยี่สิบแปด ประเทศ สามร้อยกว่าบูธมาอยู่ที่งานนี้งานเดียว เหมือนกับย่องานอากีเทคนิก้าที่เยอรมันมาไว้ที่นี่นะครับ นวัตกรรมต่างๆก็มีมากมายทั้ง accessory รถไถโดรนและนวัตกรรมอื่นๆที่มีให้เลือกมากมาย แล้วก็คนดูก็ไม่น้อยนะคนเข้าชมก็วันละนับพันคนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ Registration Registration ต้องมาลงทะเบียนก่อนนะครับ อันนี้รถไถไฟฟ้าสายพันธุ์ไทยนะครับ ได้รับการสนับสนุนจาก เอ็น ไอ เอ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติโอ้ work มากอันนี้แบตเตอรี่ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน นี่มีอะไรนะครับบริการกับโซนนี้เป็น accessory ต่างๆทั้งยางทั้งโปรแกรมเยอะมาก เราย่องานที่อากีเทคนิก้าที่เยอรมันมาไว้ที่นี่นะครับจอห์นเดียร์จีนครับ โอ้โหอลังการไม่เบาจีนจะเป็นอินโนเวชันอะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะบูธ accessory ก็เยอะหัวสัวอ่านผิดหรือเปล่าวะหัวสัวอยู่ติดกับอินเดียเลยไม่รู้จะบอกไงถึงความอลังการของมัน เพราะว่ามันเยอะจัดมาก ภาพรวมก็คนก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ แสดงว่าคนไทยเริ่มหันมาสนใจเรื่องการเกษตรอันนี้ของตุรกี คนไทยเริ่มสนใจนวัตกรรมการเกษตรเครื่องจักรการเกษตรมากขึ้นหรืออีกทีนึงก็คือเกษตรกรไทยเริ่มมีเงินมากขึ้น จริงหรือเปล่า หนอ ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีเขาไปไกลมากๆในโลกนี้นะครับ แยะหมดเลยแยะอลังการโซนเยอรมัน พลาดไม่ได้กับ เชียร์ไต่ครับ อืม ลำยักษ์มาก มีหลากหลายรุ่น นะครับ ยังมีรถ สารพัดประโยชน์ ถ้าไม่ได้มาเปิดหูเปิดตาเราจะไม่รู้เลยว่ารถไถในโลกนี้มีเป็น น่าจะเป็นร้อยยี่ห้อครับ รถ เยอะมาก บางยี่ห้อเราไม่เคยเห็นเลยไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำแต่จะดังในเมืองนอก และ โฟกุสันฮออันนี้มาจากอเมริกา นี่คือ แทรกเตอร์
เปิดใหม่
ฮะ เพิ่งเปิดครั้งแรกในไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยเปิดใหม่ตะกี้เนี่ย
Made in India
เมดอินเดีย
ที่คุยกันเบื้องต้นแล้ว เพิ่งเปิดตัวครั้งแรกในไทยนะครับ มีสามตัวหลัก คนสนใจมากอันนี้ มหินทรา มหินทรา Made in China ไอ้ Made in India ความจริงบริษัทเขามีมานานแล้วนะครับ หลายสิบปีแล้วใช่ไหม แต่เพิ่งมาเปิดตัวในไทยเป็นครั้งแรก ที่งานนี้ด้วยนะ เจ๋งว่ะ ในฮอล เราก็จะเห็นจาก น่าจะหลายหลากหลายยี่ห้อนะครับ เยียบเลย ทั้ง solution รถไถนวัตกรรมการเกษตรใหม่ๆ อะไรบ้างก็ไม่รู้นี่ จอห์นเดีย เลือกจอห์นเดีย เยอะมากครับ มีทั้งฝรั่งทั้งคนไทยคนจีน ญี่ปุ่นเกาหลีมีหมดเลยครับอันนี้เป็นของญี่ปุ่น ขนาดเล็ก น่าจะเป็น จากรูปแล้วเป็นเครื่องรดน้ำ มีการจับคู่คุยธุรกิจกันด้วยนะครับ อันนี้เครื่องพรวนดินรดน้ำไปในตัวแน่ ใส่ อ c เซสซอรี่ต่างๆโอ้เยอะจริง นิวแลนด์ ปักโปรวิชั่น จากอินเดีย อันนี้อะไรอ่ะ เวเกอร์ ดีเซล ของประเทศไหนเนี่ย โอ้ อันนี้สัญชาติออสเตรเลีย โฟวิล ตรงนี้จะเป็นโซนไต้หวัน นี่เรียบร้อย นี่จะเป็นเยอรมัน pavilion เยอรมันล้วนๆนะ โอ้ยมีเป็นร้อย อันนี้น่าจะเป็นเครื่องอัดฟาง อลังการเกินไปไหม เอา โช แท็กเตอร์ใหญ่เบลออลังการ